5 4 3 action
อ้าว <laughs> สวัสดีครับน้องๆนะครับ Demon'40 ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับพี่น้ำเต้านะครับ แล้วก็พี่หมึกนะครับอีตากล้องหน้า <laughs> แย่นะ <laughs> ก็ถ่ายให้พวกวันนี้ก็จะมาสื่อความรู้สึกนะครับถึงน้องๆนะครับ ก็พวกเราเนี่ยโตขึ้นแล้วกำลังจะมาเป็นสภานักเรียนของโรงเรียนสาธิตมชของเรานะครับที่อยากบอกว่าการเป็นสภาเนี่ย บางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นสิ่งไม่สำคัญนะครับ แต่ว่าพี่อยากจะบอกไว้เลยว่าการที่พี่เติบโตมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยเริ่มมาจากงานกิจกรรมสภาจริงๆ จากตอนแรกนะครับ เด็กที่ไม่เคยแบบยุ่งกิจกรรมอะไรเลยกลับบ้านนอนอ่านหนังสือเงี้ยแต่ว่าในวันนี้พี่ก็เรียกได้ว่า เป็นตัวเหี้ยกิจกรรมตัวหนึ่งเลยเนาะที่พยายามทำกิจกรรมทุกๆอย่างว่าพี่รู้สึกว่ามันทำให้เราได้เข้าสังคม แล้วก็รู้จักคนมากขึ้น แล้วก็ยังสอนให้เรารู้จักความรับผิดชอบที่มากขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้น้องๆทุกคนนะครับในวันนี้เนี่ยตั้งใจทำงาน เชื่อฟังพี่ๆในค่ายเขาเขามีไอเดียหรือว่าข้อคิดดีๆแนะนำน้องๆเสมอแน่นอนนะครับและยังไงเดี๋ยวกลับไปเจอกันงานปีใหม่โรงเรียนเรานะครับขอบคุณมากครับน้องๆ
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted.